สวัสดีค่ะ พี่น้องประชาชนทุกท่าน วันนี้เราจะมาสอนวิธีใช้สิทธิ์คนละครึ่ง ผ่านแอปเป๋าตังกันแบบง่ายๆเลยค่ะ
และก่อนที่เราจะไปสแกนจ่ายที่ร้านค้า ข้อห่วงใยที่สำคัญที่สุดข้อแรกเลยก็คือ เราต้องมีเงินใน G Wallet ก่อนนะคะ
เพราะโครงการนี้รัฐช่วยครึ่ง เราจ่ายครึ่ง เพราะฉะนั้นก่อนไปตลาด อย่าลืม กดเติมเงินเข้า G Wallet ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
เมื่อเราเติมเงิน G Wallet พร้อมแล้ว เวลาเราจะจ่ายเงิน ให้พี่น้องมองหาปุ่มแบนเนอร์ คนละครึ่ง plus ที่หน้าแอป แล้วกดเข้าไปได้เลยค่ะ
พอเข้ามาแล้ว เราจะเจอปุ่มสแกน คิว อาร์ เพื่อใช้สิทธิ์ ให้เรากดปุ่มนี้ แล้วสแกนที่แอปถุงเงินของร้านค้าได้เลยค่ะ
ห้ามกดปุ่มสแกนทั่วไปของแอป หรือกดสแกนจากหน้า G Wallet โดยตรงเด็ดขาด เพราะถ้าพี่น้องไปกดปุ่มสแกนอื่น ที่ไม่ใช่ปุ่มคนละครึ่ง ระบบจะถือว่าเราจ่ายเงินเต็มจำนวนจาก G Wallet ของเราเอง เท่ากับว่าเราไม่ได้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งเลย เราจ่ายเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ต้องระวังมากๆค่ะ
รีบไปใช้สิทธิ์กันนะคะ ใครมีคำถามอะไร หรืออยากให้สอนใช้แอปไหนอีก คอมเมนต์บอกกันได้เลยค่ะ